ร่างแห่งการทำลายและสรรสร้าง Zovaras ถูกสร้างขึ้นโดยชาวเกเนสเพื่อทำการเก็บต่างๆ มันไม่มีความรู้สึกนึกคิดและไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำจะส่งผลต่อสิ่งรอบข้าง อย่างยังไงบ้าง มีความสูงที่ 68 เมตร น้ำหนัก 40,000 ตัน มีอาวุธมากมาย ในการต่อสู้ นั่นก็คือมีตั้งแต่ดาบกรงเล็บที่อยู่บริเวณแขน ซึ่งสามารถยืดออกมาใช้ในการโจมตีได้ ถ้าลำแสงที่ปล่อยออกมาจาก ส่วนหัว แล้วก็บาเรียแสงที่ใช้ในการป้องกันได้ หลังจากการล่มสลายของเกเนส คำสั่งที่มันได้รับมานั่น ก็คือกำจัดโอเมก้าคือที่ให้เกเนสและยึดครองดาวโลกมาเป็นมาตุภูมิแหล่งที่สองในการต่อสู้กับโอเมก้าที่บริเวณ หนึ่งของดวงจันทร์ มันได้เผยอีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือการใช้คลื่นพลังจิตในการควบคุมไคจูได้ และมันก็ได้ควบคุมวาลเจเนสซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดดาวตกของโอเมก้า ส่วนไทรกรอนกับเรกิเนสโอเมก้าสามารถเก็บกลับไปได้ทัน แต่ด้วยพลังที่มันได้มาจากวาลเจเนสนั่นก็คือวอลเจเนสฮาเบิร์ตที่มีพลังมหาศาลก็ทำให้โอเมก้านั้นตกลงมายังโลก ส่วนมันก็ได้ตามมาในอีกระยะหนึ่ง และมันก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์โลกเพื่อตามหาโอเมก้า ในการต่อสู้คลื่นพลังจิตในการควบคุมไคจูของ Zovaras มีผลต่อไคจูทั่วญี่ปุ่น แต่ก็ทำให้ค้นพบจุดอ่อนของมันด้วยนั่นก็คือเสียงของอีกาที่น่าจะเป็นคลื่นเสียงที่ Zovaras ไม่ชอบ และเรื่องนี้ก็ทำให้ได้ข้อมูล จึงนำมาสู่การใช้คลื่นเสียงแบบเดียวกับอีกาทำให้ รบกวน Zovaras ในการต่อสู้ในศึกตัดสินชิงตัววาเจเนสรวมถึงได้ร่างใหม่ของโอเมก้าและจัดการกับ Zovaras ได้ในที่สุด แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือช่วงที่ Zovaras ลงมายังโลก เหมือนว่าจะใช้แต่ภาษาอวกาศลันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ภาษาอวกาศเนี่ยเหมือนจะเริ่มเห็น มาตั้งแต่ช่วงที่อุลตร้าแมนอาร์คเดอะมูฟวี่ที่ชาวดาวนิกเกิลซัสเกลใช้มาอยู่บ้างลันนะครับ ก็มาดูว่าตอนนี้เนี่ยใน ที่อุลตร้าแมนเนี่ยจะมีการใช้ภาษา อวกาศมากขึ้นหรือเปล่านะในกรณีที่มีมนุษย์ต่างดาวลงมาที่โลกล่ะนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปละเนาะส่วนข้อมูลเกี่ยวกับโอเมก้าก็ยัง มีอะไรเปิดเผยมากนักก็ต้องมาดูในครึ่งหลังแล้วนะครับแล้วก็ถึงตอนนั้น ก็คงต้องมาคุยกัน อีกทีละนะ